สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูก๋วยจั๊บมาฝากนะคะ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บแบบไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ เราจะมีโปรตีนเฉพาะตัวไข่ค่ะ เรามาเริ่มทำตัวพะโล้กันก่อนเลยค่ะ พะโล้ก็มีตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยเราตำไว้นะคะ แล้วก็เอาตัวรากผักชีกระเทียมพริกไทยนี่ลงไปผัดให้หอมๆในกระทะนะคะ แล้วเราก็จะใช้เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้นี่คุณหมีจะใช้เป็นเต้าหู้ทอดเองนะคะ ให้พอเหลืองๆนะคะ ไปผัดกับตัวสามเกลอค่ะ ช่วงที่เราผัดนะคะ ให้เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำตาลเคี่ยวลงไปค่ะ เสร็จแล้วคุณแม่บ้านกลับมาดูที่ตัวไข่ที่เราต้มไว้นะคะ เราจะชุบสีของซีอิ๊วดำก่อนนะคะ ให้เขาติดสีไข่ไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไข่ที่เราชุบสีซีอิ๊วแล้วนะคะ เอามาเทในกระทะเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ให้คุณแม่บ้านเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ให้ท่วมตัวไข่นะคะ แล้วเรามาปรุงรสกันค่ะ ใช้ซอสเห็ดหอมซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราจะเคี่ยวเขาไว้ให้เต้าหู้เราได้รสชาติก่อนนะคะ ตอนนี้คุณแม่บ้านก็ปรุงพริกไทยได้นะคะ แล้วเราก็ เคี่ยวไว้จนกระทั่งตัวเต้าหู้ไข่เขามีรสชาติเข้าไปแล้วนะคะ และคุณแม่บ้านกลับมาดูตัวที่เราจะต้องลวกเส้นก๋วยจั๊บกันละค่ะ อันนี้เราจะยกไปเทในหม้อหุงข้าวนะคะ เราเคี่ยวเข้าไว้ในหม้อหุงข้าวค่ะ คุณแม่บ้านคะ ตั้งน้ำเดือดนะคะ อันนี้เป็นเส้นก๋วยจั๊บเป็นแผ่นๆนะคะ เราต้องคลี่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ลวกเส้นก๋วยจั๊บลงไปในน้ำเดือดค่ะ เส้นก็จะออกมางอๆประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณแม่บ้านไม่คลี่เส้นก่อนนะคะ เส้นเขาจะพันกันเป็นก้อนไม่น่ารับประทานค่ะ แล้วเรามาปรุงทีละชามเลยค่ะ ใส่เส้นก๋วยจั๊บเติมน้ำพะโล้ที่เราเคี่ยวไว้นะคะ แล้วก็โรยด้วยผักชีค่ะ แล้วก็ใส่ด้วยตัวพริกดองค่ะ ถ้าใครเพิ่มกระเทียมเจียวก็ได้ตามใจชอบนะคะ คลิปนี้ใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่หมีด้วยนะคะ